พาลูกไปเที่ยวตอนกลางคืน นึกว่าจะน่ากลัว ที่ไหนได้เจอคนไทยใจดีตลอดทาง เจอแต่คนไทยที่เป็นมิตร ถึงกับบอกว่าเมืองไทยนี้ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลย เมื่อคุณพ่อชาวต่างชาติจะพาลูกสาวไปเที่ยวกรุงเทพตอนกลางคืน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง แต่ในที่สุดเมื่อเขาเดินทางไปเที่ยวก็ต้องรู้สึกแปลกใจ เพราะเมืองไทยนั้นไม่ได้น่ากลัวเลย ที่นี่ปลอดภัย และยังเจอคนไทยใจดีตลอดทางอีกด้วย เรียกได้ว่าประทับใจสุดๆกันไปเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าพ่อลูกเขาจะประทับใจในการมาเที่ยวที่กรุงเทพอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับช่องของเขานั้นก็มีผู้ติดตาม สองพัน กว่าคนนะครับ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบช่องของพวกเขาแบบนี้ ก็สามารถไปกดติดตามเขากันได้เลยนะครับ ซึ่งวันที่เขาถ่ายทำคลิปนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันเกิดของภรรยาของเขา วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณเคที่ ยังไงแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ ในการมาเที่ยวที่ประเทศไทยในครั้งนี้นะครับ ซึ่งคุณแอชเชอร์เอง วันนี้เขาก็จะพาครอบครัวของเขาไปเที่ยวไชน่าทาวน์นะครับ แล้วก็จะทำ challenge เล็กๆ ด้วยการใช้เงินในงบที่จำกัดนะครับ เขาก็จะสื่อสารให้คนทั้งโลกรู้ว่านะครับ เมืองไทยนี้มาเที่ยวได้อย่างสบายๆ และการไปเที่ยวเยาวราชในวันนี้ก็เป็นการฉลองวันเกิดไปในตัวอีกด้วยนะครับ โดยคุณแอชเชอร์บอกว่านะครับ กรุงเทพนี้เป็นเมืองที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยในโลกนี้ เป็นเมืองที่น่าทึ่งมาก และไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ก็เป็นเมืองที่มีคนมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกอีกด้วย คุณแอชเชอร์ยังบอกอีกนะครับว่า ประเทศไทยนั้นแปลกมาก ที่มีวัดวาอารามสีทองตั้งอยู่ แต่ว่าก็มีตึกระฟ้าอยู่รายล้อมอย่างมากมาย เรียกได้ว่าวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมก็จะอยู่คู่กับวัฒนธรรมที่ใหม่ๆนั่นเอง ก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และวันนี้เองนะครับ คุณแอชเชอร์ก็จะลองไปใช้เงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน บาท ว่าจะใช้ได้ไหมสำหรับครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพ และในช่วงเช้านะครับ คุณแอชเชอร์ก็ได้พาลูกๆ และก็ภรรยาของเขาเดินไปตามถนน ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วมีความทันสมัยเป็นอย่างมาก และก็ไม่ทำให้เสียเวลานะครับ คุณแอชเชอร์ได้พาลูกๆ และครอบครัวเดินไปตามถนนในกรุงเทพ แต่ก็รถติดเยอะเหมือนกันนะครับ และช่วงหนึ่งนะครับ คุณแอชเชอร์ได้เดินมาเจอกับตู้ขายกาแฟอัตโนมัติ เขาบอกว่าทำไมต้องเป็นตู้อัตโนมัติด้วย เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย และวันนี้ก็จะลองกินกาแฟจากตู้จำหน่ายอัตโนมัติดู ซึ่งดูคุณแอชเชอร์แกก็จะทึ่งเหมือนกันนะครับ ที่มีตู้ขายกาแฟอัตโนมัติแบบนี้ เพราะอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอมากสักเท่าไหร่นะครับ และหลังจากนั้นคุณแอชเชอร์ก็ได้พาลูกสาวตัวน้อยที่น่ารัก เดินไปเจอกับหุ่นมาสคอต ซึ่งก็เป็นคล้ายๆม้าน้ำนะครับ ซึ่งดูลูกของคุณแอชเชอร์ก็จะชอบหุ่นมาสคอตนี้เป็นอย่างมาก ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ หุ่นมาสคอตก็ยังมีปลาดาว มีปลานีโม แล้วก็มีเพนกวินอีกด้วยนะครับ ลูกของคุณแอชเชอร์ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับหนูน้อยเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปชมสัตว์ใต้ทะเลกัน ก็ได้เห็นสัตว์อย่างมากมาย มีปลาฉลาม มีปลาต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียว ซึ่งลูกสาวของคุณแอชเชอร์นั้นก็ชื่อฟอร์คอนนะครับ ซึ่งหลังจากเที่ยวชมเสร็จแล้ว คุณแอชเชอร์ก็ได้กลับไปยังที่พัก พร้อมด้วยเค้กวันเกิด ซึ่งวันนี้เขาก็จะจัดวันเกิดให้กับครอบครัวของเขาที่กรุงเทพมหานครของประเทศไทย โดยวันนี้ก็เป็นวันเกิดของคุณเคที่นั่นเองนะครับ หลังจากกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ทั้ง สาม คน พ่อแม่ลูกก็มาร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดด้วยกันอย่างมีความสุขที่จัดขึ้นในเมืองไทย ก็ได้ไม่หรูหราอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นเค้กแล้วก็มีเทียนวันเกิด สาม คนพ่อแม่ลูก แต่ความสุขมันก็มีมากมายกว่าสถานที่ที่แบบยิ่งใหญ่นะครับ และช่วงที่จะมีการเป่าเค้กนั้นนะครับ คุณแอชเชอร์ได้บอกว่า วันนี้เขาไม่มีไฟแช็กเพื่อจะมาจุดเทียน ดังนั้นก็จะเป็นการเป่าเทียนวันเกิดแบบไม่ต้องมีไฟกันนะครับ ซึ่งต่อมาคุณเคที่และลูกสาวของเขาก็ได้ร่วมกันเป่าเค้กวันเกิดอย่างมีความสุขเลยทีเดียว ซึ่งคุณแอชเชอร์ได้บอกนะครับว่า เขาก็รู้สึกอิจฉาคุณเคที่เหมือนกัน ที่ได้ฉลองวันเกิดอยู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพ ส่วนวันเกิดของเขานั่นเหรอ เขาก็ได้ไปฉลองวันเกิดที่เวียดนาม แต่ว่าช่วงนั้นมีพายุไต้ฝุ่นจนไม่สามารถฉลองวันเกิดได้ และต่อมาพวกเขาก็จะมุ่งหน้าไปเที่ยวไชน่าทาวน์กันนะครับ โดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะของไทย ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง ซึ่งตอนที่จะจ่ายเงินนั้น คุณแอชเชอร์ได้เอาเงินเหรียญจำนวนมากชำระค่าโดยสารของรถไฟฟ้าใต้ดิน เรียกได้ว่าเงินเหรียญที่คุณแอชเชอร์มีอยู่นั้น ก็เต็มกระเป๋าเล็กๆเลยทีเดียว คุณแอชเชอร์ได้ใช้เหรียญหยอดลงไปในตู้จนครบจำนวนค่าโดยสาร และต่อมาพวกเขาก็ได้มารอรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ซึ่งตอนที่ยืนรออยู่นั้น คุณแอชเชอร์ได้บอกว่ารถไฟใต้ดินวันนี้มันก็แน่นมาก คนเต็มขบวนเลยทีเดียว แต่ว่าคนไทยที่รอรถอยู่ยืนต่อคิวกันอย่างเป็นระเบียบเลยทีเดียวนะครับ และหลังจากที่ทั้ง สาม คนได้มาถึงไชน่าทาวน์แล้วนะครับ ภาพบรรยากาศก็ดูน่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะมีนักท่องเที่ยวอยู่เต็มถนนไชน่าทาวน์กันเลยทีเดียว และต่อมาพวกเขาก็เดินสำรวจย่านไชน่าทาวน์หรือเยาวราชในทันที ซึ่งช่วงแรกก็จะเป็นร้านขายผลไม้ที่เป็นแบบรถเข็นนะครับ โดยตอนที่คุณเคที่เดินมาถึงร้านขายมังคุด คุณเคที่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า นั่นก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่หลายคนบอกให้พวกเราลองกินดู เพราะมันมีรสชาติที่อร่อยมาก แต่คุณเคที่ก็ได้บอกว่า ราคาที่ติดอยู่นั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับมังคุดที่ติดป้ายไว้นะครับ หนึ่งร้อย บาท ส่วนตัวผมก็ว่าราคาสูงอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งปกติราคามังคุดก็จะตกอยู่โลละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ และต่อมาคุณเคที่ก็ได้เดินมาถึงร้านขายผลไม้สดร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ใส่ถ้วยแก้ว ดูแล้วก็น่ารักเป็นอย่างมาก ดังนั้นคุณแอชเชอร์ก็เลยได้เลือกเป็นแตงโมหนึ่งถ้วย แม่ค้าที่ขายของอยู่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก และหลังจากที่ได้แตงโมราแล้วนะครับ พวกเขาก็มานั่งพักที่ข้างทาง โดยลูกสาวของคุณเคที่ก็ได้มากินแตงโมของไทยนะครับ ซึ่งหน้าตาของลูกคุณเคที่และแอชเชอร์ในตอนนี้ก็ดูน่ารักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเด็กฝรั่งนี้หน้าตาน่ารักเป็นอย่างมากนะครับ หน้าก็เหมือนตุ๊กตาเลยทีเดียว ซึ่งน้องฟอร์คอนก็กินแตงโมของไทยอย่างอร็ดอร่อย และต่อมาพวกเขาก็ได้มาซื้อน้ำผลไม้สดร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกสาวของคุณเคที่ก็อยากกินน้ำส้ม ซึ่งคุณแอชเชอร์ก็เลยถามว่าอยากกินน้ำส้มหรือน้ำมะม่วง แต่ว่าแม่ค้าก็บอกว่า sold out หรือว่าน้ำมะม่วงหมดแล้ว ก็เหลือแต่น้ำส้มนั่นเอง ลูกสาวของคุณแอชเชอร์ก็ได้ชี้ไปที่น้ำส้ม ซึ่งแม่ค้าก็ได้บริการนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี เมื่อแม่ค้าเห็นลูกสาวของพวกเขา แม่ค้าก็ยิ้มให้เด็กๆอย่างเป็นกันเอง เรียกได้ว่าเจอความมีน้ำใจ ความใจดีของคนไทยอีกแล้ว ซึ่งต่อมาพวกเขาก็ได้เดินชมบรรยากาศของไชน่าทาวน์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผ่านร้านค้าอย่างมากมาย และก็ผ่านแม่ค้ากลุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อแม่ค้ากลุ่มนี้เห็นลูกของคุณแอชเชอร์นะครับ ก็ได้ส่งยิ้มอย่างเป็นมิตร และก็ทักทายสวัสดีอย่างเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมาก และช่วงหนึ่งนะครับ คุณแอชเชอร์ คุณเคที่ และลูกสาวของพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปนะครับ ฉากหลังก็เป็นป้ายไฟของไชน่าทาวน์และก็มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เป็นแสงสีออกแดงๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสวยงามเลยทีเดียว วิวที่พวกเขาถ่ายดูในตอนนี้ คุณแอชเชอร์ก็บอกว่าวิวตอนนี้มันสวยงามมากเลยจริง ๆ และระหว่างทางที่เดินผ่านร้านค้าแห่งหนึ่ง ก็ได้เจอกับแม่ค้าคนไทย พอแม่ค้าเห็นลูกสาวของแอชเชอร์ก็ส่งยิ้มให้ทันที ก็เรียกได้ว่ายิ้มสยามของเมืองไทยทำงานแล้วนะครับ ซึ่งดูแล้วพ่อค้าแม่ค้าคนไทย หรือแม่ค้าที่อยู่เยาวราช เห็นลูกของพวกเขาก็จะดูมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะลูกพวกเขาก็ดูน่ารักนั่นเอง และพอเดินมาถึงร้านขายตุ๊กตาร้านหนึ่ง ที่มีคุณย่ากำลังขายของอยู่นั้นนะครับ พวกเขาก็ได้ไปเลือกซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่ง เพื่อเป็นของขวัญให้กับฟอร์คอน ลูกสาวของพวกเขา ซึ่งตุ๊กตาที่พวกเขาซื้อ คนไทยก็รู้จักกันดีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสองหก ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณตัวละ สามร้อย บาทนั่นเอง แต่มันก็เป็นของขวัญสำหรับฟอลคอน ลูกสาวของพวกเขานะครับ ซึ่งดูแล้วลูกสาวของเธอก็จะชอบตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก เพราะฟอลคอนก็ยิ้มอย่างมีความสุขเลยทีเดียว เมื่อได้ถือตุ๊กตาตัวนี้ในมือ ต่อมาคุณแอชเชอร์ก็ได้มาลองซื้อขนมกินนะครับ ก็จะเป็นผลไม้ชุบกับช็อกโกแลต ซึ่งหลังจากที่คุณแอชเชอร์กินเข้าไป คุณแอชเชอร์ก็บอกว่า so good มันดีมาก คุณแอชเชอร์ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้กินช็อกโกแลตมานานมากแล้วนะครับ ซึ่งช็อกโกแลตนี้มันก็อร่อยนะครับ แต่ว่ากินมากๆ มันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่ มันมีน้ำตาลมากนั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศแบบที่เมืองไทยนี้นะครับ คุณจะไม่ค่อยเห็นในประเทศยุโรปหรืออเมริกาอย่างแน่นอน ที่มีอาหารริมทางมาขายแบบนี้ เรียกได้ว่าขายแบบโต้รุ่งกันเลยทีเดียว แถมราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งถ้าเป็นในยุโรปหรืออเมริกานะครับ คุณจะกินอาหารส่วนมากคุณต้องไปกินร้านที่เป็นร้านเป็นกิจลักษณะ ส่วนอาหารที่เป็นอาหารริมทางก็จะมีการออกบูธเท่านั้นถึงจะได้มากินกัน หรือบางสถานที่อาจจะมีขายข้างทาง แต่ก็มีน้อยมากนะครับ ซึ่งเมืองไทยนั้นนะครับ เรียกได้ว่ามีทุกตรอกซอกซอยกันเลยทีเดียวสำหรับอาหารข้างทาง คนไทยนี้ก็อยากกินตอนไหนก็มีกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ต่อมาคุณแอชเชอร์ก็ได้มาซื้อข้าวเหนียวมะม่วง เพื่อจะมาลองกินกันดูนะครับ ซึ่งราคาอยู่ประมาณ สอง เหรียญหรือแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น ถือว่าราคาไม่แพงเลยทีเดียว ถูกมาก ซึ่งตอนที่แม่ค้าได้ทอนเงินให้กับคุณแอชเชอร์นะครับ แม่ค้าคนไทยก็ไม่ลืมที่จะยกมือไหว้ขอบคุณนะครับ เป็นการแสดงลักษณะนิสัยของคนไทย ก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยที่มีกันแทบทุกคน ต่อมาหลังจากที่เดินมานานเหมือนกันนะครับ พวกเขาก็ได้มานั่งพัก แล้วก็ได้มากินบะหมี่ที่ร้านหนึ่ง พอกินคุณแอชเชอร์ก็บอกว่า อืม อร่อยนะ อาหารร้านนี้ และต่อมาทั้ง สาม คนก็ได้เดินทางมาถึงซอยเล็กๆ ซอยหนึ่ง ก็จะเป็นซอยมืดๆ แล้วก็จะมีแมวอยู่อย่างมาก พอเห็นแมว คุณแอชเชอร์ก็ได้ไปเล่น ไปหยอกล้อในทันที ซึ่งตรอกนี้ก็เป็นตรอกเล็กๆ เป็นมืดๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยู่ในซอยนี้เลย และพอเดินมาก็เจอแมวอีกตัวหนึ่ง คุณแอชเชอร์ก็ได้เข้าไปเล่นอีกครั้ง และเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งนะครับว่า คุณสังเกตไหมว่าแมวทุกตัวมันจะมีกระดิ่งห้อยอยู่ที่คอ ซึ่งทันใดนั้นเอง คุณเคที่ก็พูดขึ้นมานะครับว่า แล้วกระดิ่งนี้มันมีไว้เพื่ออะไรสำหรับกระดิ่งที่ห้อยอยู่ที่แมวนะครับ ในเมืองไทยนี้ก็จะสื่อสารว่าแมวตัวนี้มีเจ้าของนั่นเอง ไม่ใช่แมวจรแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งคุณแอชเชอร์ก็ได้พูดเสริมขึ้นมานะครับว่า แมวที่มีกระดิ่งนั้นก็อาจจะเป็นแมวที่มีเจ้าของของใครสักคน หรือได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่เดินออกมาจากตรอกเล็กๆ มืดๆ นั้นแล้วนะครับ คุณแอชเชอร์ก็ได้บอกนะครับว่า เราไป เอ็ม อาร์ ที ได้โดยไม่ต้องใช้ถนนเส้นเดิม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นคนกรุงเทพแล้ว ก็หมายความว่าเขาเริ่มคุ้นชินกับเส้นทางของกรุงเทพแล้วนั่นเองนะครับ และคุณเคที่ก็ยังพูดขึ้นอีกนะครับว่า ซอยที่เราเดินเข้ามานั้น มันเป็นซอยที่มืดมาก แถมมีแมวเยอะอีกด้วย ซึ่งต้องบอกนะครับว่าซอยที่ทั้งสองคนเดินผ่านมานั้นนะครับ เป็นซอยมืดแล้วก็เปลี่ยว ไม่มีคนอยู่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ากรุงเทพนั้นก็ปลอดภัยนะครับ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้อย่างสบายใจ ซึ่งดูแล้วคุณแอชเชอร์ แกไม่ได้กังวลถึงเรื่องความปลอดภัยเลย เพราะกรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยมาก ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปหรืออเมริกา ถ้าคุณเดินไปเที่ยวในซอยเปลี่ยวๆมืดๆ คุณก็อาจจะเจอปัญหาได้ และช่วงสุดท้ายตอนที่พวกเขาจะกลับไปยังที่พักนะครับ ทั้งสามคนได้มาขึ้นรถไฟใต้ดิน ตอนที่ซื้อตั๋วอยู่นั้น คุณเคที่ก็ได้ถามลูกสาวว่า เรากำลังจะขึ้นรถไฟอีกครั้งหนึ่ง หนูชอบรถไฟของประเทศไทยไหม ฟอลคอน ลูกสาวของเธอก็พยักหน้าเหมือนบอกว่าชอบรถไฟของไทยมาก และหลังจากกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ ลูกสาวของเคที่ก็ได้เล่นตุ๊กตาอย่างน่ารักมากมายเลยทีเดียว ดูฟอลคอน ลูกสาวของเธอจะชอบตุ๊กตาเป็นอย่างมาก และชอบเมืองไทยอีกด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ